Welcome back to the channel Kia Tasman ปี 2026 รถกระบะคันแรกจากค่ายเกียที่ก้าวเข้าสู่ตลาดสายลุยอย่างเต็มตัว หลายคนตั้งคำถามว่าเมื่อแบรนด์ที่โดดเด่นเรื่อง SUV และรถไฟฟ้าหันมาทำกระบะจริงจังจะออกมาเป็นอย่างไรจะสู้เจ้าตลาดเดิมได้หรือไม่วันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดแบบครบทุกมุม เพียงแค่เห็นดีไซน์ภายนอกครั้งแรก ต้องบอกว่าทัสมันให้ภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากกระบะทั่วไป เส้นสายตัวรถดูแข็งแรงแต่แฝงความล้ำสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ใหม่ของเกียให้ความรู้สึกทันสมัยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมดูดุดันแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กันชนหน้าขนาดใหญ่เสริมแผ่นกันกระแทก เพิ่มความพร้อมสำหรับการใช้งานแบบออฟโรด ด้านข้างตัวรถมีซุ้มล้อขนาดใหญ่และระยะความสูงจากพื้นมากพอสำหรับการลุย เส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตมากกว่ากระบะแบบดั้งเดิม ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ในรุ่นสูงช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทรงตั้งที่ดูทันสมัยกระบะท้ายขนาดใหญ่รองรับการบรรทุกได้เต็มที่ตามมาตรฐานรถกระบะ1ตัน พร้อมจุดยึดสัมภาระที่ใช้งานได้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความแตกต่างจากกระบะทั่วไป ภายในถูกออกแบบในสไตล์ SUV มากกว่าแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอคู่ขนาดใหญ่แบบพาโนรามา รวมหน้าจอมาตรวัดและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ไว้ด้วยกัน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายวัสดุภายในดูพรีเมียมมีการใช้วัสดุนุ่มและตกแต่งด้วยโทนสีทันสมัย เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อป พร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศในบางตลาด เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบายแม้เดินทางไกลช่องเก็บของรอบคันถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด รองรับไลฟ์สไตล์ทั้งการทำงานและการท่องเที่ยว ในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยเกียจัดเต็มตามมาตรฐานใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา และกล้องมองรอบคันเพิ่มความมั่นใจทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด ด้านสมรรถนะคาดว่าทัสมันจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้แรงบิดสูง เหมาะสำหรับการบรรทุกและการลากจูง บางตลาดอาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบหรือแม้แต่ไฮบริดในอนาคต เกียร์อัตโนมัติหลายสปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล ระบบขับเคลื่อนมีทั้งขับ 2 ล้อและขับ 4 ล้อ พร้อมโหมดการขับขี่สำหรับสภาพถนนหลากหลายรูปแบบ ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความแข็งแรงและความนุ่มนวล การขับในเมืองให้ความรู้สึกใกล้เคียง SUV มากกว่ากระบะแบบดั้งเดิมขณะที่การลุยทางฝุ่นหรือทางขรุขระก็ยังมั่นใจได้ พวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ เข้าโค้งได้มั่นคงแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ ในด้านอัตราการประหยัดน้ำมันคาดว่าจะทำได้ดีตามมาตรฐานเครื่องยนต์ดีเซลยุคใหม่ เหมาะทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ เมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา สำหรับราคาแม้ยังขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศแต่คาดว่าจะตั้งไว้ในระดับที่สามารถแข่งขันกับกระบะเจ้าตลาดได้ โดยจุดขายสำคัญคือดีไซน์ล้ำเทคโนโลยีครบและภาพลักษณ์ที่แตกต่างเหมาะสำหรับคนที่ต้องการกระบะที่ไม่เหมือนใคร โดยรวมแล้ว Kia Tasman ปี 2026 ถือเป็นการก้าวเข้าสู่ตลาดกระบะอย่างจริงจังของเกียด้วยการผสมผสานความแข็งแกร่งความทันสมัยและความสบายแบบ SUV เข้าไว้ด้วยกันในคันเดียวเหมาะสำหรับทั้งสายทำงานสายลุยและครอบครัวที่ต้องการความอเนกประสงค์ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ให้มากกว่าคำว่าบรรทุก และต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆในดีไซน์ที่แตกต่างทัสมันอาจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในปี 2026 นี้แล้วคุณคิดอย่างไรกับกระบะคันแรกจากเกียคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ